เริ่มต้นด้วยความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่ทำให้หัวใจของทุกคนสั่นไหว การจากไปของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไม่ใช่แค่การสูญเสียผู้ปกครองแต่คือการสูญเสียนักบุกเบิกวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงสองชาติเข้าด้วยกันได้อย่างน่าอัศจรรย์และในวันนี้เราจะมาดูกันว่าทูตสหรัฐวาดภาพพระองค์อย่างไรพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนแต่ที่นี้มาดูให้ละเอียดกันเถอะ ทูตสหรัฐประจำประเทศไทยได้ร่วมแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงโดยยกย่องพระราชกรณียกิจที่โดดเด่นและกว้างขวางเช่นเดียวกับการที่พระองค์ทรงเป็นตัวอย่างของนักสื่อสารวัฒนธรรมที่ยอดเยี่ยมและแม้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความเศร้าแต่พระองค์ยังคงเป็นสะพานเชื่อมระหว่างวัฒนธรรมไทยกับโลกภายนอกอย่างแข็งแกร่งและนี่แหละคือจุดที่หลายคนมักมองข้ามความสำคัญของพระองค์ในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าแค่การทูตทางการเมือง หลังจากสำนักพระราชวังประกาศข่าวการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระชนได้ เก้าสิบสาม พรรษาสถานทูตสหรัฐก็ได้เผยแพร่คำแถลง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ที เอช ดอท ยู เอส เอมบาสซี ดอท จี โอ วี สแลช สเตทเมนต์ ขีด on ขีด the ขีด passing ขีด off ขีด her ขีด majesty ขีด queen ขีด sirikit ขีด the ขีด queen ขีด mother slash question mark f ขีดเท่ากับ ไอ ดับเบิลยู ไอ สอง sun คิว จี เอ็ม slash สอง from kick limited for นม J J รักซุมเพอร์พาเจ็ด L ทิสเซฟนเซียแปด วาย ดี เจ็ด วี ฮอกเสียงโคสอง สาม M U สี่ X C O B S R M หก Ox C K Q ขีด K K สอง เคิมหนึ่ง ศูนย์ U W H สอง เก้า G จากนายโรเบิร์ตโกเด็กเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย เพื่อแสดงความเสียใจอย่างจริงใจต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์และประชาชนชาวไทยทั้งมวล ในคำแถลงนั้นทูตสหรัฐกล่าวว่าในนามของสหรัฐอเมริกาและชาวอเมริกันที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยข้าพเจ้าขอส่งความอาลัยอันสุดหัวใจต่อการสูญเสียสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์มิตรภาพที่แน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศแต่ที่นี่มีเรื่องที่น่าสนใจมากขึ้นพระองค์ทรงมีพระวิสัยทัศน์ที่กว้างใหญ่ไกลเหลือเกิน สถานทูตสหรัฐได้ยกย่องว่าตลอดพระชนชีพอันยาวนานของพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระองค์ทรงอุทิศตัวเพื่องานสำคัญหลายด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใส่ใจประชาชนวัฒนธรรมไทยอันงดงามและธรรมชาติของประเทศชาติด้วยโครงการต่างๆที่พระองค์ทรงริเริ่มเช่นมูลนิธิส่งเสริมสลาปีชาซึ่งช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวไทยทั่วประเทศและไม่เพียงเท่านั้นพระองค์ยังทรงตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพในประเทศไทยเพื่อรักษาป่าอันเขียวชอุ่มและสัตว์ป่าที่เป็นเอกลักษณ์ของเรานี่เป็นตัวอย่างที่ดีในการอธิบายว่า พระวิสัยทัศน์ของพระองค์ไม่ได้หยุดแค่ในประเทศ แต่ขยายไปถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมที่ทุกคนควรเรียนรู้และนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วย และนี่คือจุดที่อาจสร้างความเห็นต่างพระวิริยะอุตสาหะรวิของพระองค์ไม่เพียงได้รับการยอมรับในไทยเท่านั้นแต่ยังได้รับการยกย่องในระดับโลกโดยทรงได้รับพระราชสมัญญาและรางวัลมากกว่า ยี่สิบ รายการจากสถาบันต่างๆรวมถึงในสหรัฐเช่นปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขามนุษยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินส์ยูนิเวอร์ซิตี้ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งแสดงถึงการชื่นชมในความรู้และการทำงานด้านมนุษยศาสตร์จอร์จทาวน์ยูนิเวอร์ซิตี้ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก คอนคอร์ดคอลเลจในปี สองพั ห้าร้อยสามสิบ และ Tufts University ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นอกจากนี้ยังมีรางวัลด้านมนุษยธรรมระหว่างประเทศในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จากพิพิธภัณฑ์ Friend of the Capitol Children S Museum ในกรุงวอชิงตันดีซีและรางวัลสตรีแห่งปีในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จากมหาวิทยาลัย Stanford University บางคนอาจเห็นว่าการได้รับรางวัลเหล่านี้เป็นการยอมรับสากลแต่คนอื่นอาจถกเถียงว่ามันสะท้อนถึงการเมืองระหว่างประเทศที่ซับซ้อนมากขึ้น Advertisement ด้วยความสัมพันธ์ที่ยาวนานกว่า สองร้อย ปีระหว่างสหรัฐและไทยสถานทูตยังอธิบายว่าสมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงทรงเป็นนักถ่ายทอดวัฒนธรรมไทยที่ชาญฉลาดยิ่งโดยเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐหลายครั้งเพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมและวัฒนธรรมไทยเช่นการนำเสนอผ้าไหมไทยที่งดงามหรืออาหารไทยที่หอมหวานตัวอย่างเช่นพระองค์อาจทรงอธิบายถึงกรรมวิธีการทอผ้าไหมที่ใช้แรงงานฝีมือชาวบ้านเพื่อให้ชาวอเมริกันเข้าใจวัฒนธรรมไทยอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นซึ่งช่วยกระตุ้นการค้าและความเข้าใจระหว่างประเทศและนี่แหละคือส่วนที่น่าสนใจทูต ย้ำว่าพระองค์ทรงเป็นคู่พระบารมีที่แท้จริงเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระบรมนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนอย่างเป็นทางการโดยไม่เคยเหน็ดเหนื่อยแต่ที่นี่อาจมีข้อถกเถียงบางคนอาจมองว่าการทรงเป็นคู่พระบารมีสะท้อนถึงบทบาทแบบดั้งเดิมแต่คนอื่นอาจเห็นว่ามันเป็นการเสริมสร้างพลังให้กับการทำงานร่วมกันในระดับโลก พระองค์ยังเสด็จพระราชดำเนินไปเยือนหลายพื้นที่นอกกรุงวอชิงตันดีซีเพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยอย่างสมบูรณ์แบบและทูตยังระลึกถึงพระราชจริยวัตรที่ทรงยกระดับและนำผ้าไหมไทยไปสู่สายตาโลกนี่คือการทำให้ผ้าทอที่เคยเป็นของชาวบ้านกลายเป็นสินค้าหนึ่งที่ได้รับการยอมรับสากลซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีของการส่งเสริมเศรษฐกิจผ่านวัฒนธรรมและพระองค์ทรงเป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรมระหว่างไทยกับสหรัฐแท้ๆทำให้ประชาชนทั้งสองชาติรู้จักและชื่นชอบกันมากขึ้นแต่ที่นี่อาจเป็นจุดที่หลายคนโต้เถียงการทรงส่งเสริมวัฒนธรรมอย่างนี้ชะ วอยลดช่องว่างระหว่างประเทศหรือไม่หรือมันยังคงเป็นการนำเสนอภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเกินไป โดยสรุปการที่พระองค์ทรงดำรงตำแหน่งสมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงและการสถาปนาวันคล้ายวันพระราชสมภพเป็นวันแม่แห่งชาติของไทยย่อมสะท้อนถึงความรักและความเคารพจากพระราชวงศ์และชาวไทยทั้งประเทศพระวิริยอุตสาหหารวิและมรดกที่พระองค์ทรงสร้างไว้จะคงอยู่ในใจของเราตลอดไปและในวันนี้เราทุกคนต่างรู้สึกถึงความสูญเสียที่ใหญ่หลวงทูตและชาวอเมริกันขอร่วมไว้อาลัยกับชาวไทยในช่วงเวลาอันโศกเศร้านี้ และนี่คือคำถามที่อยากให้ทุกคนคิดและแสดงความเห็นคุณคิดว่าการส่งเสริมวัฒนธรรมของพระองค์ช่วยให้ไทยแข็งแกร่งขึ้นในสายตานานาชาติหรือไม่หรือมีมุมมองอื่นที่อาจเห็นว่ามันมีข้อจำกัดในยุคโลกาภิวัตน์แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะเราอยากฟังจากทุกๆคน